ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้คลิปนี้บุญชูกะสิพาพี่น้องมาเอางัวอ่าจุดไม้จากมาโนดฟาร์มนะครับเนาะผู้ใดอยากจะได้งัวงามๆนะครับคลิปนี้เดี๋ยวอ่าบุญชูจะพาเบิ่งนะครับเนาะกะที่มีงัวทองงัวแม่ลูกมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับเนาะอ่ะแม่ลูกเทพก็มีให้เด้อครับเด้องามๆเลยนะครับเนาะเดี๋ยวจังสิพากกันมาเบิ่งชัดๆนะครับพี่น้องครับอ่ะนี่แหละผู้ใดอยากจะได้งัวใหญ่ๆงามๆหัวโล้นๆนะครับเนาะมาเลือกเอาโลดอยู่มาโนดฟาร์ม พิกัดกะอยู่ที่บ้านสะบัวตำบลกมลาไสยอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับเอา มีที่เด็ดนะครับพี่น้องครับโดยเฉพาะตัวนี้ย่างหนาย่างใหญ่หางลำลามยาวๆนี่จังมาเบิ่งกันนะครับเนาะ อ่ะนี่แหละใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Boonchoo Channel แน่นะครับเนาะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของบุญชูครับผม อ่ะนี่นะครับเด้อเออนี่เพิ่งสิพาเบิ่งอ่ะคู่นี้นะครับเนาะเออโอเคแล้วครับอ่ะเบิ่งคู่นี้อันนี้คือลูกเทพผู้ใดอยากได้มาเบิ่งตัวจริงเอาอีกที่หนึ่งนะครับเด้อ
เข้าไว้
อ่ะก่อนอื่นกลับไปทักทายพูดคุยกับทางเจ้าของคอกครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับมาโนดฟาร์มนะครับผมกับพี่กัดนะครับอยู่บ้านสาบัวตำบลกำมะลาไสยอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอ่าถ้าอยากมาก็จับ จี พี เอส มาโนดฟาร์มมาเลยก็ได้นะครับผมแล้วก็เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด หนึ่งนะครับเบอร์ไลน์กับเบอร์นี้นะครับผม Facebook มาโนดฟาร์มบาร์มันภาษาไทยนะครับผมก็ ฝากกดติดตามไปนะครับเพื่อนเต็มก็กดติดตามไปก็ได้เพราะว่ามีงัวมากกับเสียอัปเดตลงตลอดนะครับ
ครับผม
มือนี้มีทุกแบบเลยครับแม่ทองเทพๆหน้าหนานะครับแล้วก็แม่ลูกลูกเทพนะครับแล้วก็งัวแม่สาวก็มีครับผม
ครับผม
มือนี้เอาหน่อยๆแต่ว่าเน้นคุณภาพคือเก่าครับผม
อ่ะเน้นคุณภาพครับเก่งจะเริ่มจากตัวไหนก่อนครับ
ครับ เอาแม่ลูกนี่เลยก็ได้ครับมันกำลังอยู่น้ำกันนะครับ
เอาแม่ลูกเลยนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวเอาแม่ลูกเทพเลยนะครับเด้อ
ครับ
อ่ะเออเอาไว้หนาไปหาแม่เพิ่งก็ได้เอ้าครูนี่เป็นแม่ลูกเทพเด้อครับเด้อพี่น้อง
ครับ
อันนี้ลูกของไอ้พ่อได้ครับน้องเก่ง
อ่าเป็นลูกของช็อกโกแลตครับผม
ลูกของช็อกโกแลตเด้อครับพี่น้อง
ครับ
ลูกไอ้จักเดือนละครับ
สองเดือนกว่าครับ
อายุสองเดือนกว่าลูกช็อกโกแลตสองเดือนกว่าอ่าลูกตัวที่ไหนของแม่ครับ
ครับ ลูกตัวที่สองครับผม
ลูกตัวสองแม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
แม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดเด้อครับพี่น้องร้อยสี่สิบเจ็ดแม่ทับไปครับนี่
ครับ อ่าแม่เพิ่งผสมไปได้สองมือครับผสมพอเก่าครับกับช็อกโกแลตครับผม
โอ้นี่แหละครับพอเกากับช็อกโกแลตเบื้องผลงานอร่อยพี่น้องครับตัวนี้นะครับเนาะแม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดเด้อครับโดยประมาณนะครับเนาะเดี๋ยวติภาพเบื้องอ่าทั้งหน้าของ
ครับ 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 ครับ
ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนาะคู่นี้งามเด้อครับพี่น้องสีนี่ย่างแก้มเลย ผู้ใดกำลังหาแบบนี้อยู่หายากแล้วเด้อครับเด้อให้
เป็นลูกช็อกโกแลตที่ดูกใหญ่ครับแล้วก็สีดีครับ
เบื้องกล้ามถ่ายของลูกคนบักงามเลยนะครับเอาสิถามราคาให้ก่อน
ครับ ครับ
คู่นี้เก๋งเปิดที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้แปดหมื่นเก้าต่อรองได้ครับ
อ่ะแปดสิบเก้าต่อรองได้อีกนะครับเด้อสื่อสองรุ่นสามเบื้องต้นผลงานหาลูก
ครับ ครับ อ่าแม่เพิ่นเช็คระบบสืบพันธุ์แล้วก็เป็นสัตว์ชัดเจนนะครับก็เลยผสมให้เลยครับผม
โอ้นี่บาง
นี่แหละผู้ใดมักงัวให้ลูกปีต่อปีนะครับแนะนำเลยครับ
ครับ เออนี่บางคนว่าลูกขึ้นหน่อยอยู่ที่ผสมเนี่ยกะแล้วแล้วแต่คนนะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
นี่
มันพอดีครับผมทั่วแม่มันสิ
ลูกปีต่อปี แม่น
ติดท้องติดหยังกับลูกก็สิสามสี่เดือนไปพอดีครับ
แม่นลูกสองเดือนก็แล้วผสมได้แล้วล่ะพี่น้องครับ
บางคนหันว่าโอ้ยลูกสี่ห้าเดือนแล้วคือแม่หันผสมนั่นก็ว่าลูกห่างก็ว่าอีกครับ
เออ นะครับ
อันนี้พอดีครับผม
นี่ตัวแม่ลึกดีอยู่นะครับพี่น้องครับสีแดงเข้มพร้อมนะครับเนาะ
ครับ
ลูกนี่ถือว่าอนาคตไกลนะครับถือว่าหลังตรงดิกเลยนะครับมื้อนี้ถ่ายคลิปอยู่วันวันอย่างวะวันพฤหัสเนาะ
วันพฤหัสครับ
วันพฤหัสที่ยี่สิบสองนะครับพี่น้องคลิปไม่ล่าสุดเลยนะครับนี่แปดหมื่นเก้าต่อรองเอาเด้อครับพี่น้องครับเอาผู้ใดหาแบบนี้อยู่
ครับ ครับ ขายแต่ลูกนะครับยานมนี่ก็จะได้เบียดทุนขึ้นแล้วครับ
นี่นะครับหลังตรงเฮ็ดเขาให้งามงามนะครับพี่น้องครับลูกเพิ่น
ให้เขางามครับ
นี่นี่ยังงามนะครับเด้อเบื้องหน้าตาไกลๆ นะครับพวกตำนี้บ่มีปัญหาอย่างนะครับพี่น้อง
ครับบ่มีตำหนิครับเดี๋ยวเอาแม่มันออกมาให้เบิ่งครับ
อ่ะ นี่แหละ อันนี้แม่จุงอ่าเดี๋ยวเอาออกไป อ่าจุงยางให้เบื้องก็ได้ครับพี่น้องครับผู้ใดมาแบบนี้ก็เอาเบื้องเอา อ่ะนะครับเนาะ เออเอาเบื้องชัดเบื้องอีกข้างหนึ่งเออ
ครับ
อ่ะโอเคเอาจอดเลยครับวันนี้นี่เบื้องด้านซ้ายครับพี่น้องครับโอเคเอาแปดหมื่นเก้า
ครับ
เบื้องกล้ามไทยลูกเด้อครับพี่น้องครับอ่ะพ่วงหางแม่ก็ใหญ่ๆเบื้องเอา ผู้ใดหาแบบนี้อยู่อ่ะเบื้องมุ้งกว้างๆน้ำพี่น้องบัดนี้
ลูกงามๆเลยครับ
นี่ลูกงามๆสวยๆนะครับเนาะ อ่ะนี่อยากได้แบบนี้ก็
สีดีลูกดีบ่มีด่างครับลูกเพิ่น
สีดีนะครับแล้วก็ขวนกระจับสวยพร้อมพี่น้อง
แต่งเขาให้สวยๆครับ
หน้าปากกาบ่มีป่านบ่มีแป้วบ่มีดังนะครับเด้อ อ่ะ นี่ หูหูผู้ใดมักง้อเลี้ยงง่ายนะครับเนาะมาเอาคูนี่
เลี้ยงง่ายๆครับโคมนี่
หูหูหำกินเก่งบ่เก่ง
กินเก่งครับ
กินกินได้ทุกอย่างแล้วเนาะ
กินได้สู้ย่างอาหารข้าวโพดหญ้าเอาเอาไปล่ามนี่ล่าวพวดพวดครับ
เออ เออนี่กินได้ทุกอย่างนะครับพี่น้องครับ นี่ลูกนะคนไก่ลีพี่น้องเอาตัวนี้ลูกงามครับ
ลูกงามครับแล้วก็แม่เพื่อนให้ลูกปีต่อปีนำครับ
อ่ะนี่เอาเบิ้งมุ้งกว้างๆไกลๆนะ อยากได้มาเอาครับพี่น้องสำหรับแม่ลูกเทพกะงัวจากมาโนดฟาร์มนี่ขันบ่ดีบ่ขัดเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เน้นๆนี่เอาเบิ่งเอาเห็นทุกมุม อ่ะ
งามครับ
อ่ะสวยๆเลยนะครับเอาคู่แรกนะครับพี่น้องอยากได้ก็มาเอา
เอาไปรุ่นท้องเอาครับแบบนี้คุ้ม
เออนี่
ติดท้องมา
ใส่พอเก้านี่เด้อครับในท้องก็ได้อ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ่งเบอร์ต่อไปครับน้องเก๋งครับ
ครับ ครับ
เอาไปจอดไว้เลยก็ได้ครับผมเออ
ลามเล่มยารถ
นี่ให้เบิ่งท้ายยางกระเด็จังหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นจอดไว้นี่นะครับเนาะ
ไปลูกปะ
นี่ นี่ลูกเทพๆเลยเด้อครับครูนี่เอาเลือกเอา
ครับ
ต่อไปสิพาเบิ้งตัวนี่นะครับ
เป็นงัวแม่สาวพร้อมผสมครับ
อ่ะงัวสาวพร้อมผสมนะครับเด้อตัวนี้หัวโล้นโค้งสร้างใหญ่ดี
ครับ ครับ
ไอ้ตัวนี้งัวลูกของพ่อได้ครับเก่ง
เป็นลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก เอฟ หนึ่งครับผม
ตัวนี้สูงใหญ่คักๆนะครับตัวจริงๆนี่
สูงร้อยห้าสิบครับ
น้องๆเขาอายุเท่าไหร่ก่อน
ยี่สิบกว่าเดือนนี่แหละครับ
ยี่สิบกว่าเดือนสูงร้อยห้าสิบอันนี้มีใบเอฟไหมครับ
ครับ นี่เหรอครับผม
อันนี้มีใบเอฟเลยเด้อครับพี่น้องอ่ะนี่เบื้องหน้าตาหัวโล้นๆนะครับเนาะเออ
ครับ
นี่รูปร่างหน้าตานะครับเนาะตัวยาวโครงสร้างใหญ่
สูงครับ
สูงนะครับเนาะ เอออ่ะ โอเคเราจะถามราคาให้ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกตัวเนาะ
ครับ เอฟ หนึ่ง ครับผม
เอฟ หนึ่ง พร้อมเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวหามุมไทยดีๆให้เบิ่งก่อนนะครับเนาะ อ่ะ นี่ เออเอาตัวนี้เก๋งไอเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หกหมื่นเก้าต่อรองได้ครับ
ตัวนี้หกหมื่นเก้านะครับต่อรองได้หนังหนาลำลำยาวเลยล่ะพี่น้องครับ
ครับ
หนังหนาหนาเอาหกหมื่นเก้า
ใกล้ได้ผสมแล้วครับ
ผู้ใดมักสายโค้งสั่งนะครับเนาะตัวนี้เลย พวกเล็บนี่ผมมีปัญหาอย่างนะครับเด้อ อ่ะ นี่ประมาณยี่สิบเดือนนะครับเนาะ เอฟ หนึ่ง พร้อมใบ
ครับ
นะครับ แล้วที่ยางอ้อมให้เบิ้งนะครับ อ่ะนี่ เครื่องดำสนิทเลยนะครับเนาะ
ไปลูกไป
เออนี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวที่ผ้าเบิ้งนะครับ
จะมาเบิ่งตัวจริงเอาก็ได้ครับ
เออเบิ้งมุมนี่ อ่ะนี่นะครับ เออ นี่ เบิ้งอีกข้างหนึ่งบ่มีปานบ่มีดังนะครับพี่น้องครับนี่ด้านนี้
ครับ ตัวจริงสีดีสูงครับ
อ่ะมึงเอา ตัวจริงสีดีแล้วก็สูงใหญ่ด้วยครับเอาเบิ้งมุมนี่เห็นโครงสร้างครับผม โครงสร้างรูปร่างนะครับเนาะสีดีใหญ่เลย อ่ะ
เลือกพอใส่ได้เลยครับใกล้จะได้ผสมแล้วครับ
ครับผม
ระบบสืบพันธุ์เช็คให้เรียบร้อยนะครับ
อ่ะ
บ่มีปัญหาครับ
นี่นะครับหกหมื่นเก้านะครับพี่น้องครับ
ครับต่อรองได้ครับ
หกหมื่นเก้าต่อรองได้นะครับเด้อ
ครับ
เอามาโครงสร้างง่ายๆแข้งขาขอขาดำดี
ครับ
นะครับเอามาเอา จากมาโนดฟาร์มนะครับเนาะตัวนี้อ่ะยังมีที่เด็ดอยู่ด้วยครับเด้อตัวหนาๆนะครับเนาะผู้ใดบ่ทันคลิปที่แล้วเดี๋ยวสิพาเบิ่งของคลิปนี้นะครับ
ครับ นี่ไผทุนหน่อยอยากได้แม่สาวไปเลือกพ่อซะเองกับตัวนี้นะครับ
ครับ ตัวนี้ อ่ะ
นี่ไผอยากได้งัวแม่ลูกนะครับเลี้ยงง่ายๆเห็นผลงานกับแม่นี่นะครับ
เบิ้ง เบิ้งพี่น้องครับกินเก่งครับว่าห้าว ห้าวเอาห้าวเอาหญ้าอยู่นี่ก็ยังคุ้มกินเลยพี่น้องครับ นี่ อ่ะนี่เด้อผู้ใดอยากได้ตัวใด
อันนี้เดี๋ยวพามาเบิ่งแม่ท้องหนาๆครับบัดนี้
เดี๋ยวสิเบิ้งแม่ท้องหนาๆเด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะเบิ่งกันเดี๋ยวเพิ่นจัดงัวทางนี้กัน สิพาเบิ้งตัวนี้กินนะครับเนาะ อ่ะนี่ อ่ะโอเคอ่ะ โอเคแล้วครับ อ่ะเราสิพาเบิ้งไง อ่ะ
เดี๋ยวเด้อครับ
เออเดี๋ยวให้เพิ่นจัดงัวกันนะพี่น้องอ่ะ นี่เอาเบิ้งตัวนี้ไปก่อนเนาะ อ่ะ
โอเคครับ
อ่ะตัวนี้ตัวนี้เป็นงัวท้องนั่นเก่งเนาะ
ครับผมเป็นลูกอ่า วาย แซด หนึ่งหนึ่งหก ทศพลครับ
เป็นลูกของทศพลทองก็พออะไรก่อน
ท้องกับอันออฟฟอร์ดครับได้ห้าเดือนจะเข้าหกเดือนครับ
ทองกับออกฟอร์ดเด้อครับพี่น้องครับเออตัวนี้สูงไงเป็นงัวทองแรกบ่นี่
เป็นงัวสาวท้องแรกครับ
เป็นงัวสาวทองแรกใหญ่ลึกเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้
ครับ เอฟ หนึ่ง พร้อมใบนะครับ
เอฟ หนึ่ง พร้อมใบ
ครับ
โอ้ยางอ่างเลยเลยพี่น้องหน้าหนกๆพร้อม
หนาครับหนาสวย
หนาเอาเบิ้งมุมนี่พี่น้องเบิ้งแผ่นหลังไปน้ำเด้อครับเด้อ อ่ะตอนนี้แดดบดจังน้อยแต่ว่าสีจริงนี่ดีคักโพดนะครับเนาะ
แดดบด
อ่ะ
ดูกใหญ่ครับ
ลูกง่ายๆนะครับ ผู้ใดหาแบบนี้อยู่นะครับเนาะเราจะพาเบิ้งอ่าทางท้ายหรือเบิ้งอีกข้างหนึ่งเบิ้ง
ถ่ายหน้าหนาครับ
ท้องบักใหญ่นะครับเนาะท้องอยู่แล้วท้องจักเดือนแล้วก็น้องเก่ง
สิเข้าหกเดือนครับห้าเดือนจะเข้าหกเดือนนี่แหละครับ
ท้องหาจะเข้าหกเดือนแล้วนะครับเนาะหาจะเข้าหกเดือนแล้วเอาเบิ้งแผ่นหลังนะครับ
ครับ
อ่ะมุมนี้อ่ะสูงเท่าไหร่ก็น้องเก่งตัวนี้
สูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับเด้อร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับอ่ะเบิ้งมุมกว้างๆเอา นะครับเดี๋ยวสิมาถาม ราคาให้นะครับเด้อ
ตัวจริงดูดีหนาครับ
อ่า นี่ นี่เด้อเดี๋ยวสิถามราคาให้ตัวจริงดุกไงนะครับเนาะ
ครับ
อ่า อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวผมช่วยจะถามราคาตัวนี้ให้ตัวนี้ประกันท้องครับออกฟอร์ดประมาณหกเดือนเปิดที่เท่าไหร่ครับ
ครับ ครับ เปิดไว้แปดหมื่นเก้าต่อรองได้ครับ
อ่ะตัวนี้แปดหมื่นเก้าต่อรองได้เด้อครับพี่น้องแปดหมื่นเก้า
ครับ
ต่อรองได้นะครับเนาะ
ครับตัวจริงหนาเลิกดูกดีครับ
อ่ะ
เป็นลูกทศพล เอฟ หนึ่งพร้อมใบนะครับ
ลูกทศพล เอฟ หนึ่ง เมืองเพชรหลังได้อพี่น้องครับหลังปีๆนี่นะครับเนาะ เอา มาเบิ่งตัวจริงเอาครับสีดีบักคักเลยแหละนี่แหละตอนแดดออกสีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเด้อ
ครับ
ตัวอ้างแปดสิบเก้า นะครับ
อันผมลืมบอกเด้อผู้ใดว่าหางมันขืนนั่นแม่มันเหยียบแต่น้อยนะครับ
โอ้แมนแมนเหยียบอ่าตะหน่อยนะครับเนาะ
มีไปนิดเดียวครับนี่นิดเดียวครับ
ไปนิดเดียวนะครับพี่น้อง เออ
บ่ส่งผลหยังหรอกครับ
อ่ะเบิ่งพันธุกรรมมันเอาพี่น้องครับ
ครับ
อ่านี่เด้อ นี่ตัวเด็ดเด็ดใหญ่ๆนะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้ทุกตัวนะครับเนาะเราจะพาเบิ่งตัวต่อไปนะครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะตัวต่อไปนะครับเนาะ เอาพี่น้องครับกะสิพามาเบิ่งตัวไฮไลท์ครับพี่น้องครับ
ครับ
ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นอ่างวดคนละตัวนะครับจากคลิปก่อนพี่น้องตัวหนาหนาแล้วก็สีดีพร้อมนะครับเนาะ ผู้ใดหาอยู่ตัวนี้ท้องกับพอได้ก่อนน้องเก่ง
แม่นครับ ตัวนี้ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง ได้สี่เดือนครับผม
ท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง ได้สี่เดือนอันนี้เป็นงวดท้องแรกมันบ่
ครับ แม่นครับเป็นสาวท้องแรกครับ
สาวท้องแรกเด้อพี่น้องครับ
ครับตัวเพิ่นเป็นลูกของ Super X เอฟ หนึ่ง พร้อมใบครับผม
ตัวนี้ เอฟ หนึ่ง พร้อมใบเด้อครับพี่น้องครับลูกของซูเปอร์เอ็ก
ครับ ครับ
นอกตั้งส้นสูงอยู่เท่าไหร่
ร้อยสี่สิบแปดเบียดร้อยห้าสิบครับ
เกือบเกือบร้อยห้าสิบเด้อพี่น้องครับ
แม่นครับอันนี้คือวัดเหรอเด้อครับ
อันนี้คือวัดไห่เด้อครับเด้อมาเบิ่งตัวจริงอีกที่หนึ่ง
ครับ ตัวจริงเป็นงัวที่
เออ
มัดกล้ามเนื้อดีสีดีครับ smooth ครับ
สีดี ย่างลึกพวงหมึกเผาพวกนี้นะครับเนาะนอกตัวใหญ่แห้งนะครับพี่น้องครับตัวนี้
หนาครับครับ
หนาบักคักแล้วก็เบิ้งพวงสังเกตพวงหางบ่ครับพวงหางกับขาขาจริงๆเนี่ยบักไงนะครับเนาะ
ครับ
เอาหางบักไงให้พี่น้องท้ายในใจไว้นะครับพี่น้อง
ครับ
อ่าราคาเท่าไหร่นะครับเด้อ
ครับ
นี่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่แห้งตัวจริงนี่
หาหามาได้สี่คลิปละตัวสองตัวซ้ำนี่ครับเด็ดๆจังสี่ครับแล้วก็มาแล้วก็บ่เหลือความลงคลิปข้าวเดียวเบิดครับนี่
เมียนครับ นี่แหละครับผู้ใดสายยกครัวคู่ฮอล้นไปรถพี่น้อง
แม่นครับหัวโล้นทองนี่ครับ
อ่ะ มาเบิ้งตัวนี้ว่าเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่เก่งเปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้แสนหนึ่งหมื่นห้าพันต่อรองได้ครับ
อ่ะแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับเด้อ
ให้มาเบิ่งตัวจริงครับว่ามันสมเงินแสนเฮาบ่
เมียน เดี๋ยวใช้เบิ้งแผ่นหลังนะครับเนาะ
ครับ
หูสั่นนะครับขอบหูนี่โบ๊ทลึกเลยเบิ้งสังเกตเบิ้งแผ่นหลังไปน้ำนะครับ
พวกเข้มๆสีเข้มๆนี่นะครับ
ครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือไส้เกือบร้อยห้าสิบนะครับพี่น้อง
ครับ
อ่ะสีเข้มๆโบ๊ทเข้มๆนะครับเนาะ อ่ะตอนนี้ไม่มีเดี๋ยว
หายากครับครับซุมื้อนี้
เบิ้งมุมนี่พี่น้องต้องมาเบิ้งตัวจริงเอาเด้อค่ะพี่น้องแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนี่
ครับ
อ่ะ นี่นะครับเด้อ ถ่ายบักนาวตัดยังงามเลยล่ะเครื่องดำเครื่องบดสนิทเลยนะครับสีด้านซ้ายก็บ่มีปานบ่มีด่างนะครับเอาให้เบิ้งโครงสร้างด้านนี้พี่น้องครับยาวคักบ่เบิ้งมุมนี่ นี่ยังยาวเลยเด้อครับเด้อ
แล้วเป็นลูกซูเปอร์เอ็กหาบ่ค่อยมีครับ
ลูกสู้ไปขาใหญ่หลีครับตัวจริงๆนี่ อ่ะมาเบิ้งเอาหนอกบักตั้งนะครับเนาะ อู้
งามครับ
ผู้ใดหาว่าท่านพอปัญหายากๆเด้อครับเด้อพี่น้อง
ผู้ใดบ่เอาเสียวไว้ได้ครับ
เออ
ตัวนี้
นี่นะครับคือ เอฟ หนึ่ง ละพร้อมใบเด้อครับเด้อพี่น้อง
ครับ เราเป็นพ่อดีครับ
อ่ะ เค เอฟ สามหนึ่งกับท้ายเลือดของแม่เขาก็ดีไหมซุปเปอร์เอกไหม
แม่นครับ
อ่ะเบิ้งมุมนี่นะครับเด้ออ่ะนี่แหละ
เบิ่งผัวหางเพิ่นโลด
อ่ะให้พิจารณาโดนๆเลยมุมนี่พี่น้องครับเบิ้งเอามุมนี่นะครับเห็นความสั่นความยาวนะครับเนาะให้ยืนให้เบิ้งชัดๆนี่แหละ
งามครับ
งามสีดีมาเบิ้งตัวจริงเอานะครับเนาะ อ่ะเบิ้งมาท่านถักสิพี่น้องเดี๋ยว
เล็บก็ดีครับ
เดี๋ยวหาหมองตีกัน
ห่วยมันสู่มาเบิ่งตัวจริงบ่ได้เด้ครับ
น้องเก่ง ไอ้กำลังหาหมองตีอยู่นี่บ่มีหรอกพี่น้องของตีมีแต่ความงามครับผมเอาคุมสุดคุมแล้ว
พี่น้องว่าคือผูกไว้แท้ๆคือบ่จูงยางเนี่ยเพื่อความรวดเร็วนะครับเนาะ
เบิ้ง เออนี่นะครับเนาะ
มันจังอยู่ดี
ผมจะให้เบิ้งคืออยากให้เบิ้งหนังคอแล้วก็ความลึกของลำโตไหมครับพี่น้องครับหนังคอมาลำโตนี่บักเงาอยู่ดีสีขางนั่นก็คือขางเดียวกันนี่เด้อครับด้วยสีแบบเดียวกันเป๊ะเลยนะครับเนาะนี่เลือกเอา
นี่ก็สิมีแต่ลายจุดน้ำน้ำทองนะครับ
เออ เกียงขันนี้ผู้อยากยกคูสองในสี่คูนี่นี่พิเศษวะนี่
พิเศษคือเก่าครับ
เอาคือคลิปว่างหันไหม
แม่นคิดว่าหันเพิ่นก็ยกคู่แม่ท้องครับก็พิเศษให้คือกัน
เออนะครับ นี่นะครับเนาะ
มันหายากได้ครับงัวท้องแรกหน้าหนาเราก็ได้เอฟพร้อม
ตัวนั้นแปดสิบเก้าตัวนี้แสน
แสนหนึ่งหมื่นห้าพันครับ
หนึ่งหมื่น เออพี่พี่น้องต่อเอานะครับเนาะ
ต่อเอาครับ
ต่อเบิ้งมุ้งไกลครับพี่น้องมานี่จะได้เห็นว่าตัวใหญ่คักใหญ่เนี่ย บ่ปิดคลิปดอกเบิ้งกัน
<laughs> บ่ฮ้อนบ่
<laughs> บอกครับอยากให้พี่น้องเบิ่งคักๆเด้อครับเด้อเอาเบิ่งมุมใดนะครับ
ฮ้อนนะ
นี่ชี้กับบักกระเช้าบักคักเลยพี่น้องครับเบิ่งเอานี่บ่
ประกันท้องประกันตำหนิให้คือเก่าครับ
ให้เบิ่งเล็บ ประกันทองประกันตำหนินะครับ
ประกันความงามครับ
อ่ะบ่มีตำหนิงอเกลียดอย่างดีเลยนะครับ เอามื้อนี้ของน้องเก่งกะมีมาให้แค่นี้นะครับเนาะ
ครับผม
อยากได้งัวทองงัวสาวงัวแม่ลูกกะมาเอา
ครับเด็ดๆคือเก่าสีดีๆคือเก่าแล้วครับ
เออ นะครับเนาะอยู่ในข้อก็มีอีกได้พี่น้องมาเบิ่งเอา
ครับ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ